10 คำคมให้กำลังใจตัวเอง 1. ไม่มีสิ่งใดอยู่สูงกว่าความพยายามและความอดทน 2. จงฝึกทิ้งขยะในใจให้เหมือนทิ้งขยะในมือ 3. อย่าดูถูกตัวเองว่าไม่เก่ง แต่จงให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวัน 4. จงเรียนรู้ที่จะให้กำลังใจตัวเองบ้างในวันที่เหนื่อยท้อ 5. จะถอยหรือเดินหน้าไม่ได้อยู่ที่ขาแต่อยู่ที่ใจ 6. ข้อดีของการล้มเหลวคือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ 7. ข้างหน้าคือความฝัน ข้างหลังคือบทเรียน 8. สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนั้นดีเสมอ 9. ถ้าไม่คิดจะเริ่มก็เหมือนเดิมทั้งชีวิต 10. ชีวิตไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิด แต่เป็นไปอย่างที่เราลงมือทำ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ